สิรินจะขายรถฟู้ดทรัคอ้าวเฮ้ย ไปซื้อรถฟู้ดทรัคตอนไหน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รัก วันนี้มีเวลาน้อยมากเดี๋ยวลูกค้าใกล้จะมาเอาแล้วนะคะสิรินยังทำอะไรไม่เสร็จดีเลย วันนี้นะคะสิรินเอาเมนูขายดีของร้านมาขายนะคะก็คืออูด้งแล้วก็เกี๊ยวซ่านะจ๊ะเกี๊ยวซ่าก็ตอนนี้กำลังทำ เครื่องเตรียมไว้หมดแล้ว เกี๊ยวซ่าน่ากินมากตัวเองดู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  วันนี้ออเดอร์พอสมควรนะจ๊ะ เมื่อคลิปก่อนน่ะสิรินขายเกี๊ยวซ่า4 ชิ้นนะคะแล้วก็เอาผักไว้ข้างในเนาะกับซอส รอบนี้นะคะสิรินแยกผักให้ลูกค้า แบบนี้กะหล่ำปีซอยฝอยๆนะคะแยกให้เขา ลืมใส่น้ำจิ้มโอ้ย รีบจัด ใส่น้ำจิ้มลงไปด้วยจะได้ไม่ลืม โอเคโอเค J'ai oublié mettre la sauce dedans. ซิลินเอาผักใส่ถุงแบบนี้ไว้นะคะ ให้ลูกค้าแยกกันไปนะคะ เมื่อกี้แบตเตอรี่หมดนะจ๊ะ แม่ <laughs> ยุ่งจนลืมชาร์จแบตแม่เอ้ยเอาจ้ะเหลือเท่านี้ค่ะ เละเทะหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเก็บ1 2 3 4 5 6 7เหลืออีก7เจ้าค่ะมารับของ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปเก็บครัวกันนะคะ มาถึงช่วงท้ายคลิปจ้า เสร็จงานแล้วจ้า วันนี้มีคลิปช่วงต้นๆให้ดูนิดเดียวนะคะ เพราะว่ากล้องแบตเตอรี่หมด แล้วมันยุ่งมาก ยุ่งขนาดไม่มีเวลาชาร์จอ่ะ ต้องขออภัย ขออภัย มาจ้ะ มาเล่าถึงไอ้นี่ก่อน คลิปที่แล้วนะคะ ที่ซิลินเล่าเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนั้นไปนะคะ ก็มีหลายคนชมพ่อเลี้ยง ต้องขอบคุณมากนะคะ จริงๆเขามีจิตใจดีมากๆเลยนะ ซิลินได้ความจิตใจดีเนี่ยจากเขาเนี่ยแหละ มีหม่าม้ากับพ่อเลี้ยง ที่จิตใจแบบ เป็นผู้ให้ใจเย็นและคุณคิดดู Sirin เนี่ยใจร้อนอย่างเงี้ยพอมาอยู่กับคนที่ เขามีจิตใจดีอ่ะเราใกล้ชิดกับเขาอ่ะเราก็เลยได้ซึมซับความดีของเขาไปด้วย Sirin เสริมให้นิดนึงว่าทำไมพ่อเลี้ยงเขาถึงไปช่วย เขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นโค้ชแล้วปฐมพยาบาลเบื้องต้นอ่ะเขาอบรมทุกปีอยู่แล้ว แล้วเขาสามารถปั๊มหัวใจได้ ถ้าเกิดว่ามีใครเป็นอะไรหนักๆอ่ะถ้าเขาปั๊มหัวใจช่วยขึ้นมาได้นั่นคือดึงชีวิตกลับมาเลยนะ เขาก็เลยวิ่งไป ส่วน Sirin นะ ถ้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะเป็นลมจ้ะมั่นใจเลยฉันเป็นลมอย่างเดียวเลยเธอเพราะอะไรรู้ไหม Sirin เป็นคนเห็นแผลไม่ได้อะ มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง Sirin อยู่กับเอมม่าตอนเอมม่ายังเล็กๆเป็น baby อยู่นะ Sirin ก็ทำกับข้าว รอพ่อเลี้ยงกลับมาบ้านเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพ่อเลี้ยงจะกลับมาแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะแกะหอยนางรมเนาะ Sirin ก็เอาหอยนางรมวางไว้แล้วมันก็จะมีมีดอะค่ะที่แกะหอยปรากฏว่ามันพลาดไอตัวมีดเนี่ยทิ่มเข้าไปในนี้จึก Sirin เห็นแล้วมันทิ่มจึกแล้วก็ดึงมีดออกมา Sirin เห็นแผลแล้ว และ Sirin ก็เข่าอ่อนเลยคุณคะฉันนะ นั่งลงกับพื้นแล้วก็คลานคลานไปหยิบโทรศัพท์เพื่อที่โทรไปบอกพ่อเลี้ยงว่าเธอต้องกลับมาเดี๋ยวนี้ฉันจะเป็นลม <laughs> ถ้าฉันเป็นลมลูกอยู่คนเดียว แล้ว Sirin ก็นั่งลงเอากระดาษเช็ดชู่ที่อยู่ในครัวกระดาษซับมันอ่ะอุดไว้แล้วก็ไม่กล้าดูเลยนะอุดอยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วก็นั่งคุกเข่าอยู่อย่างนั้นอ่ะจนพ่อเลี้ยงกลับมาบ้านถึงมาทำแผลให้ <laughs> คิดดูสิเนี่ยฉันคุณเห็นฉันแข็งๆอย่างนี้นะ ฉันกลัวนะเรื่องพวกนี้ ไม่ชอบจุดอ่อนฉันเลยเนี่ยจุดอ่อน มาเข้าเรื่องวันนี้นะคะ Sirin มีสินค้ามานำเสนอนะคะเป็นรถฟู้ดทรัค Sirin จะขายรถฟู้ดทรัคอ้าวเฮ้ย ไปซื้อรถฟู้ดทรัคตอนไหน <laughs> เนื่องจาก คลิปก่อนหน้านู้นนะคะที่ Sirin พูดถึงเรื่องรถฟู้ดทรัคและ Sirin อยากจะซื้อรถฟู้ดทรัคนะแต่สรุปแล้วก็ไม่สามารถซื้อได้นะคะในช่วงนี้ในปีนี้และปีหน้าก็ต้องเลื่อนการซื้อฟู้ดทรัคไปก่อนยาวๆเลยระหว่างนี้ก็จะมีหลายเจ้านะคะมานำเสนอ วันนี้จะเอา1เจ้าก่อนนะคะมานำเสนอเพื่อนๆเจ้านี้นะคะอยู่ที่ประเทศเบลเยียม เพื่อนๆที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะคะในยุโรปสามารถไปซื้อรถกับเขาได้แล้วก็สามารถติดต่อเขาโดยตรงได้นะคะ รถฟู้ดทรัคคันนี้ Sirin ว่าไซส์กำลังดีนะสำหรับขาย1คนหรือ2คนในรถฟู้ดทรัคเขาก็ built-in เรียบร้อยแล้วเราไปชมภาพกันเลยค่ะ ฟู้ดทรัคคันนี้เป็นแบบเทรลเลอร์นะคะ หรือรถพ่วง ดีไซน์น่ารัก ความยาวของตัวรถนะคะ ไม่รวมที่ลาก 3 เมตร ความกว้าง 2 เมตร ด้านในของรถมีอุปกรณ์ครบครัน ถูกต้องตามมาตรฐานสากลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดอากาศ และอ่างล้างมือ มีปลั๊กไฟให้ใช้หลายจุด ภายในรถถูกบิ้วอินด้วยสแตนเลสทั้งหมด ทำให้ง่ายต่อการทำความสะอาด มีที่ให้วางตู้เย็นและเก๊ะเก็บเงินแถมมาให้ด้วยนะคะ
อันนี้ สีฟ้าค่ะ สีฟ้าสีรับทรัพย์นะคะ อันนี้รอเป็นสีขาวค่ะ ตัดกับสีฟ้าสวยค่ะ อันนี้ไว้ต่อรถพ่วงนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นปลั๊กไฟค่ะ ปลั๊กไฟที่3ค่ะ ขวาซ้ายแล้วก็ตรงกลางค่ะ อันนี้ก็เป็นขาตั้งนะคะ มีที่หมุน อันนี้ที่หมุนสามารถขึ้นได้สุดเลยค่ะ แล้วก็ สามารถล็อกจากด้านในได้นะคะ ถ้าคุณอยู่ข้างใน พื้น ระบายน้ำได้ด้วยค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดแล้วระบายน้ำได้ด้วย อันนี้ขา ไว้หมุน ขาตั้งค่ะ ตรงนี้ยังไม่มีตู้เย็นนะคะ รอตู้เย็นมาใส่ อ่างอันนี้เป็นอ่างที่น้ำร้อนก๊อกอันนี้น้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ไม่เป็นสนิมค่ะ ข้างล่างอันนี้ที่เปิดนะคะ ข้างล่างนี้เป็น น้ำเข้าอันนี้น้ำดีนะคะ อันนี้น้ำเสียค่ะ เครื่องดูดควันนะคะ เครื่องดูดควันนี่มีสามช่องค่ะ นั้นอันนี้ก็ เปิดปิดแล้วก็อัน1 2แรงสุดนะคะ อันนี้เป็น ปลั๊กไฟ ถ้าเราทำ เครื่อง ผัดทอดตรงนี้ค่ะ แล้วก็เปิดเครื่องดูดควันขึ้นนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ ข้างหน้าอันนี้เป็นข้างหน้านะคะ อันนี้มีปลั๊กไฟ2ปลั๊ก แล้วก็เวลาเราเปิดแล้วก็เปิดอันนี้ออกนะคะ แล้วก็ผลักขึ้นนะคะ มันก็จะเปิดขึ้น อันนี้ด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายของประตูก็จะมีปลั๊กไฟอีก2ปลั๊กนะคะ เผื่อเรา เสียบหุงข้าวอะไร แล้วก็มี ที่ลิ้นชักเก็บเงินนะคะ เคาน์เตอร์ค่ะ อันนี้ข้างล่างนี้ก็จะเป็น ที่ถ้าเปิดข้างหน้าขึ้นนะคะ แล้วก็เอาแผ่นอันนี้ไปวางไว้ข้างหน้านะคะ แผ่นอันนี้ไปเสียบไว้วางไว้ข้างหน้าเพื่อให้มันต่อออกไปเพื่อจะได้มันกว้างไปอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นที่เก็บของนะคะ ที่เก็บของ มันเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนั้นหม้อไฟนะคะ หม้อแปลง อันนี้ ปลั๊กไฟนะคะ เปิดไฟตรงกลาง แล้วก็อันนี้ สวิตช์ไฟซ้ายขวากลางนะคะ ที่ control พวกปลั๊กไฟแล้วก็ที่ข้างหน้า3ปุ่มข้างหน้านั่นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็รวมๆก็ ยังขาดเฉพาะ ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นนี้ไม่มีให้ทางเราต้องซื้อใส่เองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เพื่อนๆเห็นแล้วดีนะ น่ารักดีเนาะ ถ้าใครๆชอบสนใจก็ติดต่อไปได้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอโฮบัวเบียนโต